โอ้โห
กู้หลิงอุ๋ย
โอ้
องค์รัชทายาทคนปัจจุบัน
โอ้ย ซีอุย โอ้ยฟิน เล่าต่อไปสิ
เห็ดศักดิ์สิทธิ์เก้ายอดนั่นเป็นตัวยาชั้นยอดหากตกไปอยู่ในมืออ๋องเสรี องค์จักรพรรดิเสวยแล้วพระวรกายแข็งแรงเพลิดเพลินพระทัยคนจะชื่นชมเป็นอย่างยิ่งถึงเวลานั้นตำแหน่งขององค์รัชทายาทคงจะ
ถูหน่อย
น่าสิวน่าขวานมาก
ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกแค่ไม่ให้เขาได้เห็ดศักดิ์สิทธิ์ไปก็พอแล้ว
องค์รัชทายาทท่านคงไม่รู้ข้างกายอ๋องเสรีมีบุตรสาวท่านอัครมหาเสนาบดีชูช่วยเหลือหญิงผู้นั้นไม่ธรรมดาเลย
อืม เล่าต่อไปสิ
กราบทูลฝ่าบาทนางหญิงสำสอนฉูเย่เหยาดูหมิ่นขุนนางลบหลู่เบื้องสูงทำให้แวดวงขุนนางมัวหมองไปหมด
อืม หน่อยด้านนี้ด้านเรานะอืม
ยิ่งไปกว่านั้นนางยังส่งเสริมอ๋องเสรีจับกุมขุนนางจำนวนมากหม่อมฉันกับลูกจนถึงตอนนี้ในชิงโจวยังไร้บ้านไร้เรือนอาศัย
บีบอีกหน่อยตรงนี้หน่อย
ใช่พะยะค่ะฝ่าบาทนางหญิงสำสนนั่นอาศัยอ๋องเสรีเป็นที่พึ่งกล้าแย่งชิงตำแหน่งจองหวนที่องค์จักรพรรดิทรงแต่งตั้งให้ข้าไป ไม่เห็นองค์จักรพรรดิอยู่ในสายตาเลยคนต่ำทรามแบบเนี้ยคนประหารชีวิต
ใช่เพคะ
แค่ตำแหน่งจองหวนเล็กน้อยมีอะไรต้องเสียดายกัน แค่พวกเจ้าช่วยข้าเอาเห็ดศักดิ์สิทธิ์มาได้กำจัดอ๋องเสรี ข้าจะทำให้พวกเจ้าเสกสุขความมั่งคั่งไปตลอดชีวิต
แต่แต่แต่ฝ่าบาทข้างกายอ๋องเสรีมีองครักษ์จำนวนมาก ข้าเป็นเพียงปัญญาชนคนหนึ่งเกรงว่าจะ
พวกเจ้าไปที่เมืองอี้โจวหาคหบดีหลัวหวันเฉิงเขาจะช่วยพวกเจ้าเอง
หอเทียนเป่า
ของที่หอเทียนเป่านำมาประมูลล้วนเป็นสมบัติทั้งนั้น ถ้าพวกเราได้ของดีหนึ่งชิ้นมา ก็คงรวยเละแล้ว
แค่จะพูดก็จะได้หรือไงกันอย่าเพ้อฝันไปเลย นี่ พวกเราไปดูนั่นกันดีกว่า
นี่ โอ้ นี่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 เจ้าดูสิ่งนี้
ไม่คิดว่าจะเจอมือสังหารมากเช่นนี้ยังดีที่มาทัน
อืมอืมโห ว้าว ฮะ องค์ชาย องค์ชาย หอเทียนเป่าสร้างอย่างหรูหราไม่ธรรมดาเช่นนี้เจ้าของหอคงร่ำรวยน่าดูคงเป็นว่าอยากซื้ออะไรก็ย่อมซื้อได้
อืม ของประมูลหอเทียนเต่าย่อมเป็นของไม่ธรรมดา อีกสักครู่ข้าจะต้องเลือกให้ดีๆประมูลไปสักสองสามชิ้นมอบให้พ่อตา เป็นของขวัญพบหน้า
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยดูนี่สิ
โอ้โห โอ้ยดีจริงๆ
โอ้ยโอ้ยสวยงามโอ้
โอ้ยโอ้ยสวยมาก
โอ้สวยงามอลังการมาก
เออนี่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 
ไหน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 โอ้
เจ้าดูนั่นสิเป็นไง
องค์ชาย
อือหือ
พวกเขาเข้ามาได้อย่างไร
คนทำช่างเก่งจริงๆเลยเนาะ
หือ เออ
โอ้ดูสิสวยมากเลย
นางหญิงสำสอนไร้อย่างอายเจ้าก็อยู่ด้วยเหรอ
ปากดีนักนะยายแก่ องค์ชายข้ากับคุณหนูฉูเพิ่งไว้ชีวิตเจ้าแต่ก็กล้ามาหาเรื่อง
ก็แค่เกาะอ๋องเสรีไร้อำนาจไร้อิทธิพลไม่ใช่เหรอ เสแสร้งแกล้งทำให้ใครดูกัน ข้าจะบอกเจ้าให้นะตอนนี้ลูกชายของข้าได้เป็น
เอ้ยท่านแม่
ฮะ
ท่านกับหญิงชนบทอย่างนางมีอะไรจะต้องพูดกันอีกรอจบการประมูล เราค่อยจัดการนางก็ไม่สาย
ใช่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 ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คืองานประมูล
อืม
อีกเดี๋ยวข้าจะคิดบัญชีกับเจ้า
คิดไม่ถึงว่าหอเทียนเป่าจะมีสมบัติมากมายเช่นนี้ ข้าต้องการทั้งหมดเลย เออ
งานประมูลใครให้ราคาสูงก็ได้ไปหากเงินเจ้ามากพอก็จะประมูลได้ทั้งหมดแต่ถ้าเจ้าไม่มีเงินก็อย่ามาเสแสร้ง
อืม
ใช่แล้วต่างก็ใช้ชีวิตในยุทธภพพวกข้าไม่กลัวการข่มขู่ หากเจ้าไม่อยากมีเรื่องแนะนำให้รีบไสหัวไปซะ
ในเมืองอี้โจวนี่ข้าหลัววันเฉิงก็คือกฎ หากใครไม่ยอม ก็มาลองดูสิ
อืม
ท่านแม่ไป
อืมจ้ะ
ข้าเคยได้ยินชื่อหลัวหวั่นเฉิงผู้นี้ได้ยินว่าเป็นคณบดีมั่งคั่งใช้อำนาจไปทั่วไม่มีใครกล้ายุ่ง
ไปสิลูกไป อย่าไปอยู่ใกล้ๆมัน
ไม่คิดเลยว่าพวกหยางหมิงกงแม่ลูกจะประจบประแจงเขาได้
ไม่เป็นไรแค่คนเลวสองคนไม่น่ากลัวหรอก เพียงแต่เหลือวันเฉิงค่อนข้างยุ่งมาก กล้ามาก่อเรื่องในหอเทียนเป่าคงมีองค์ชายองค์ไหนคอยหนุนหลังพวกเขาอยู่แน่ๆเลย
เสด็จพ่อมีโอรสไม่มาก ตั้งแต่พี่สองและพี่สี่สิ้นไป นอกจากข้าแล้ว ก็เหลือแต่องค์รัชทายาทกับอ๋องผิงหนาน
งั้นก็หมายความว่าพี่ใหญ่กับพี่สามของท่าน
อืม
ตั้งแต่โบราณองค์ชายแข่งแย่งกันเรื่องปกติ พี่ใหญ่และพี่สามของท่านคงมองว่าท่านเป็นศัตรูนานแล้ว เพียงแต่ท่านไม่สนใจบัลลังก์พวกเขาจะไม่ระวังท่านนัก ตอนนี้เพราะข้าท่านถึงถูกลากลงน้ำขุ่น หนีออกยากแล้ว เพราะข้าทำท่านเดือดร้อน
ไม่ต้องหรอกนี่ไม่ใช่ความผิดเจ้า จริงๆแล้วข้าอยากจะวางตัวเป็นกลางพี่ใหญ่และพี่สาวก็ไม่ปล่อยข้าอยู่ดี ในเมื่อหนีไม่ได้ เช่นนั้นข้าก็ลองเสี่ยงเข้าถ้ำเสือเอง ไม่ใช่เพื่อแผ่นดิน แต่เพื่อได้อยู่กับเจ้า อย่างสงบสุข
อยู่กับข้าหรือ
หอเทียนเป่าต้อนรับทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านนั่งได้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าคือผู้ดำเนินการประมูลครั้งนี้ซูจี ในนามหอเทียนเป่า ขอขอบคุณผู้ที่มาจากแดนไกลทั้งหลาย ไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลา เราจะเริ่มการประมูลของชิ้นแรกกันเลย ในกล่องนี้มีดาบทะลุความว่างเปล่า เป็นคัมภีร์วิชาการต่อสู้ในตำนานที่เซียนดาบหญิงไปหัวทิ้งไว้ ราคาเริ่มต้นสองร้อยตำลึง แต่ละครั้งเพิ่มราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตำลึง
สมเป็นหอเทียนเป่าแต่ของประมูลชิ้นแรกก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ตำนานว่าใครฝึกวิชานี้สำเร็จจะฆ่าคนโดยไม่เหลือร่างได้หากได้มันมาคงจะครองยุทธภพ ขึ้นสู่บัญชีวีรบุรุษอันดับหนึ่งได้
ข้าให้สองร้อยตำลึง
ข้าให้สามร้อยตำลึง
ข้าให้ห้าร้อยตำลึง ดาบทะลุความว่างเปล่านี้ต้องเป็นของข้าพวกเจ้าเป็นแค่คนธรรมดาอยากแย่งกับข้าเลย
ท่านหลัวคงจะไม่รู้ คัมภีร์นี้มีแต่คนที่มีวาสนาจึงจะเปิดได้และมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นจะฝึกได้ ดังนั้นจึงลดราคาเพื่อเป็นของประมูลชิ้นแรกท่านหลัวท่านคงต้องคิดใหม่แล้วล่ะ
นี่เจ้า
เขาว่าท่านหลัวรีบแย่งขนาดนี้ก็จะเป็นคนไร้ความสามารถแน่
หากเป็นเช่นนี้พวกข้าก็จะไม่แย่งกับท่านหลัวแล้วล่ะท่านเอาไปเถอะเอาไป
เออใช่ใช่ใช่
เจ้า เจ้ากล้าหลอกข้า ข้าจะฆ่าเจ้า
หลัวว่านเฉิงเจ้าจะทำอะไรที่นี่คือหอเทียนเป่านะ
หอเทียนเป่าแล้วอย่างไร กล้าล้อเล่นกับข้าก็ต้องตาย
หยุดนะ
เออ
รังแกสตรีอ่อนแอถือว่ามีความสามารถหรือ
นางหญิงสัมสนไม่ดูตัวเองเลยว่ามีสถานะอะไรกล้าพูดกับข้าบดีมั่งคั่งหลัวแบบนี้ข้าว่า เจ้าคงไม่อยากมีชีวิตแล้วสินะอย่างเหม็งกง นี่คือภรรยาที่ถูกเจ้าหย่างั้นเหรอ เฮ้ยงดงามขนาดนี้เจ้าช่างใจร้ายซะจริงๆเลย
ข้าบดีมั่งคั่งหลัวพูดล้อเล่นไปนางเป็นแค่หญิงชาวนาคนหนึ่งเท่านั้นไม่เหมาะจะออกสังคมหรอก
โถ่ ข้าชอบคนที่ไม่เหมาะจะออกสู่สังคม แม่นาง กลับจวนไปเป็นเมียน้อยคนที่สามสิบแปดของข้าข้ารับรองว่าให้เจ้าได้กินดีอยู่ดีเป็นอย่างไรล่ะฮะสนใจไหม เออจะเนี่ย
นี่เจ้านี่
หลัวหวั่นเฉิงสตรีของข้าให้มือสกปรกของเจ้าแตะได้หรือ
เจ้าเป็นใครมาจากไหนทำมาเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงามช่างไม่กลัวตายจริงๆ
บังอาจกล้าดูหมิ่นอ๋องเสรีเจ้าอยากตายสินะ
อ๋องเสรีองค์ชายผู้ลึกลับดังเทพมังกรเห็นแต่หัวไม่เห็นหางเหรอ
เอาแล้วไงท่านอ๋องท่านอ๋องจริงๆด้วยอ่ะ ฮะ
เฮ้ย คารวะท่านอ๋องชายาอ๋อง
คารวะท่านอ๋องชายาอ๋อง
ทุกคนลุกขึ้นได้
ขอพระทัยท่านอ๋อง
ขอพระทัยท่านอ๋อง
พระชายาอยู่ข้างท่านอ๋องเป็นคนที่ก่อเรื่องที่หออิงเฟิงเมื่อสามวันก่อนใช่ไหม ช่างเป็นหญิงแกร่งไม่แพ้ชายเลย
ได้ยินว่าพระชายาเป็นบุตรสาวของท่านอัครมหาเสนาบดีฉู
กล้าแทะโลมพระชายาดูหมิ่นท่านอ๋องคราวนี้หลัววันเฉิงจะต้องโชคร้ายแน่ๆ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออใช่ เอออืม
หลัววันเฉิง เจ้าเห็นข้าแล้วเหตุใดยังไม่คุกเข่าอีก
เฮ้ก็แค่ท่านอ๋องว่างงานไร้อำนาจคนหนึ่งข้าต้องกลัวเจ้าเลยเออ
ช่างเถิดอย่าคิดเล็กคิดน้อยกับคนแบบนี้เลย
เอ้ยสาวน้อยไปกับข้าเถิดข้ารับรองว่าจะทำให้เจ้าได้ขึ้นสวรรค์แน่ โอ้ย
ตายแล้ว
ข้าบดีมั่งคั่งหลัว
เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันได้ส่องกระจกมาบ้างไหม
ออกไป ท่านข้าบดีมั่งคั่งถ้าไม่เป็นไรใช่ไหมฉูเย่เหยานางหญิงสำส่อน ท่านข้าบดีมั่งคั่งมองเจ้าถือเป็นเกียรติของเจ้ายังไม่รีบมารับใช้ท่านข้าบดีมั่งคั่งอีก
ใช่แล้วข้าบดีหลัวร่ำรวยเงินทองเทียบกับอ๋องเสรีไร้อำนาจไร้อิทธิพลที่เจ้าหามาเนี่ยดีกว่าเป็นพันเป็นหมื่นเท่าเจ้ายังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เจ้ายังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
ใช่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  ท่านข้าบดีมั่งคั่งอย่าโมโหอย่าโมโหเลยนะอุ๊ย
เออที่แท้ก็เป็นแม่นางที่อารมณ์ฉุนเฉียวนี่เอง ข้าชอบ มามา
ลบหลู่เบื้องสูงเจ้าตายซะ
เฮ้ย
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 เสี่ยวเหิง ถอยไป
ท่านอ๋องข้างกายท่านล้วนเป็นพวกไร้ประโยชน์ <laughs> ชุย อ๋องเสรีอะไรกันแม้แต่ตดเสียงเดียวก็ไม่กล้า คัมภีร์ฝึกดาบเนี่ยข้าต้องได้
ท่านเปิดเผยตัวตนแล้วคนผู้นี้ยังไม่เกรงกลัวเขามีคนหนุนหลังแน่ อาจทำเพื่อล่อให้ท่านออกมา ข้าว่าเราดูท่าทีไปก่อนดีกว่า
อืม
ไอ้ เฮ้ย
ซูจีพูดไม่ผิดมนต์คัมภีร์นี้ต้องคนมีวาสนาถึงจะเปิดได้ดูแล้วเจ้าน่าจะเป็นคนไร้วาสนายังฝันจะเปิดมนต์คัมภีร์อีกน่าขำจริงๆ
ใช่แล้วมนต์คัมภีร์มหัศจรรย์ขนาดนี้ข้าคิดว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่มีแค่พระชายาที่มีคุณสมบัติในการเปิด
พูดถูกศาสตร์วิชาดาบนี้ต้องให้สตรีฝึกเท่านั้นนี่มันทำมาเพื่อพระชายาโดยเฉพาะเลยหลัววันเฉิงในเมื่อเจ้าเปิดไม่ได้เช่นนั้นก็มอบให้พระชายาเป็นการขอโทษเถิดไม่แน่นะท่านอ๋องอาจไว้ชีวิตเจ้าก็ได้
ในเมื่อทุกคนพูดว่าพระชายาคือคนที่มีวาสนาเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าลองหากเปิดได้ มนต์คัมภีร์ก็มอบให้เจ้าแต่หากเจ้าเปิดไม่ได้ก็อย่าโทษว่าข้าใจร้ายเกินไปล่ะ
เจ้าเป็นคนพูดเองนะ
เหี่ยวเหยา
ท่านวางใจได้ข้ามีสติดี
ช่วยเหยาหญิงชนบทอย่างเจ้า คิดจริงๆหรือว่าตนเองสำคัญ
ใช่ ท่านข้าบดีมั่งคั่งยังเปิดไม่ได้ หญิงสำส่อนอย่างเจ้าจะเปิดได้เหรอ ฉันน่าขำยิ่งนัก
อืม อ๋อ
ฮะ
ดู
ดูสิสมเป็นพระชายาจริงๆเปิดมนต์คัมภีร์ได้ง่ายๆแบบนี้เลย สุดยอดเลย
พระชายา
ถ้าอย่างนั้นหลวงเฉิงนี่ต้องเสียทั้งภรรยาทั้งทหารเป็นแน่
ใช่แล้วเขาชอบเสแสร้งไม่ใช่เหรอสูญเสียครั้งใหญ่แล้ว
ไม่ เป็นไปไม่ได้ ใช่ นางหญิงสำสอนนี่ต้องเล่นเล่เป็นแน่
เจ้าของยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่สุนัขกลับ เห่าได้สนุกปากจริงๆ
ฉู่เย่เหยาเจ้ากล้าด่าลูกชายข้านางหญิงสำสอน
ขอบคุณค่ะบดีหลัวที่มอบคัมภีร์ให้ข้านะ
นางหญิงสำสอนกล้าล้อเล่นกับข้าอยากตายใช่ไหม
เหยาเหยาระวัง
เออ
แต่ท่าชั่วร้าย หากวันนี้เจ้ากล้าทำร้ายคุณหนูชู ข้าจะเอาชีวิตเจ้า
หลัววันเฉิงเจ้าจะก่อเรื่องในหอเทียนเป่าของข้าจริงๆหรือ
ตาเท่าชิงเอ เห็นกับหน้าเจ้าหรอกนะ
ท่านทั้งหลายข้าชิงอี้เจ้าขอหอเทียนเป่า ขออภัยท่านทั้งหลายด้วย ดำเนินต่อไปเถิด
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเราจะประมูลกันต่อ ต่อไปเป็นการประมูลมุกราตรีทะเลใต้หนึ่งเม็ด ผ่านการเวลามูลค่าไม่น้อยราคาเริ่มต้นสามร้อยตำลึงแต่ละครั้งที่เพิ่มราคาต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตำลึง
บังเอิญจริงจวนของข้าขาดสิ่งส่องสว่างอยู่พอดีมุกเม็ดนี้สามร้อยตำลึงข้าจะเอา
สมเป็นข้าบดีหลัวในจวนล้วนใช้มุกราตรีส่องสว่าง
ไม่เพียงเท่านั้นนะข้าได้ยินมาว่าในจวนของเขาแม้แต่ตะเกียบก็เป็นทอง
สามร้อยตำลึงครั้งที่หนึ่ง สามร้อยตำลึงครั้งที่สองหากไม่มีใครเพิ่มราคามุกราตรีทะเลใต้เม็ดนี้จะตกเป็นของข้าบดีมั่งคั่งหลัว
ให้ห้าร้อยตำลึง
ฉุยเหยาเจ้ามีสถานะอะไรกล้าแย่งกับข้าบดีมั่งคั่งหลัว
ฉูเย่เหยาทั้งตัวเจ้าคงไม่ถึงสิบตำลึงเลยกระมัง กล้ามาทำตัวเป็นคนรวยจอมปลอมเชียวเหรอ
เจ้ากล้าแย่งกับข้า
เดิมงานประมูลคือที่สำหรับผู้มีเงิน เจ้าซื้อไม่ไหวก็ช่างเถอะ พี่สาวซูเนี่ยเมื่อเขาไม่เอา ท่านช่วยห่อให้ข้าด้วยนะ